เอาโอเคครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองกันนะครับนะ เดี๋ยวเป็นแนวประยุกต์โอเค ข้อนี้ดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับเนาะอันนี้เป็นข้อแรกเรื่องในแบบที่มันประยุกต์เนาะอาจจะมีเดี๋ยวมีตามมาอีก ข้อนี้บอกว่าเสาธง CD นะครับเนาะตั้งตรงอยู่นะครับ มันต้องตั้งตรงอยู่แล้ว เป็นเป็นตั้งเอียงตั้งตรงโอเค ก็คือ เก้าสิบ องศาตรงนี้นะครับเนาะตั้งตรง ถ้ายืนที่จุด A มองขึ้นไปตรงนี้คือ สิบสาม เมตรมองแล้วก็ถ้ายืนที่จุด B มองขึ้นไปตรงนี้จะวัดได้ สิบห้า เมตร ซึ่ง A และ B ห่างกัน สิบสี่ เมตร ตามรูปเลย จงหาความสูงของเสาธง CD รูปนี้นะครับ โอเค อ่ะทีนี้หาความสูงได้ยังไง เอ๊ะความสูง ความสูงของเสาตรงนี้ เราจะหาจากสามเหลี่ยมรูปไหนดี สามเหลี่ยมรูปนี้ดีไหมหรือว่าสามเหลี่ยมรูปนี้ เออ ไม่ว่าจะดูจากสามเหลี่ยมรูปไหนจะ A หรือจะ B นะครับเนาะมันก็มีความสูงเท่ากัน เพราะว่าตรงนี้คือด้านร่วมใช่ไหม ไม่ว่าจะมองจากสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ หรือสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ เส้นนี้ก็คือเส้นความสูงเดียวกัน แสดงว่าทั้งสองฝั่งนี้มีความสูงเท่ากัน โอเคไหม เอ๊ะเราจะทำยังไง มันเป็นจุดประยุกต์ เราประยุกต์ใช้เรื่องของพีทาโกรัสมาช่วย c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหมตั้งแต่มหนึ่งมสองใช่ไหมโอเค ทีนี้นะ เรามาลองใช้พีทาโกรัส เอ๊ะเราใช้ยังไง อย่างที่บอกเลยสองฝั่งเนี้ยมันเท่ากันสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับเนาะมันมีเส้น CD ที่เท่ากันอ่ะถ้าสมมุติพี่วีเขียนเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมาให้ดูอ่ะแล้วให้ด้านนี้เป็น อันนี้เป็น C อยู่แล้วเนาะด้านนี้สมมุติเป็น A ด้านนี้เป็น B สมมุติอ่ะแล้วแต่ยังไงก็ได้นะครับเนาะให้ด้านไหนเป็น A ด้านไหนเป็น B ก็ได้เนาะตรงเนี้ย C กำลังสองมันเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองถูกป่ะเนาะทีนี้ถ้าทีเนี้ยความสูงที่เราต้องการคือตรง B ใช่ไหมเราต้องการไอ้ตรง B นะครับ ต้องการตรง B ตรงนี้ ต้องการ B อ่าต้องการ B เราก็เก็บ B ไว้ฝั่งนี้อ่าเก็บ B ไว้ตรงนี้ แล้วก็ย้ายอ่ะเขียน B ฝั่งนี้แล้วกันเนาะเขียน B ฝั่งนี้ ย้าย A ตัวนี้มาลบกับ C กำลังสองโอเคไหมอ่าจะเป็น C กำลังสองแล้วก็ย้าย A มาลบอันนี้เขียนสลับฝั่งนะครับเนาะก็จะกลายเป็น B กำลังสองคือด้านนี้เท่ากับ A กำลังสอง C กำลังสองลบ A กำลังสองนะครับเนี่ยย้าย A มาลบกับ C เหมือนกันย้ายข้างสมการตอนประถมไงนะโอเค ทีนี้เราทราบตรงนี้มาแล้วพี่ขอใส่กรอบมานิดนึงอ่ะอันนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมให้ดูเนาะเผื่อใครเดินไม่ทันนะครับเนาะโอเค ทีนี้เรารู้ตรงความสัมพันธ์ตรงนี้แล้วอ่ะแล้วยังไงต่อ อย่าลืมว่า C มันเท่ากันอ่าหรือว่า C มันเท่ากันเออเออใช่ด้าน B นะ B เท่ากัน B มันเท่ากันทั้งสองรูปเลยนะครับเนาะเรามองจากรูปนี้หรือมองจากรูปนี้ B ตรงนี้มันก็เท่ากันก็คือด้านด้าน CD นั่นเองโอเคไหมทีนี้พี่สมมุติในรูปแล้วกันนะครับ สมมุติในรูป ในรูปสมมุติให้เป็น x แล้วกันความยาวอ่าสมมุติว่าตรงนี้เป็น x สมมุติความยาวตรงนี้เป็น x เห็นไหม ตรงนี้มันก็ต้องเป็น เท่าไหร่ ตอบเร็ว เท่าไหร่ มันก็ต้องเป็น สิบสี่ ลบ x ป่ะ ต้องใช่สิ ต้องเป็น สิบสี่ ลบ x เมตรเนาะ สิบสี่ ลบ x ถูกไหมครับ อ่า ดังนั้น พี่จะเขียนสมการข้างๆนี้แล้วกันเนาะ อย่างที่บอก ด้าน ซี ดี มันเท่ากัน อ่า ด้าน ซี ดี มันเท่ากัน มีส่วนเท่ากันเนาะ ถ้าพี่เขียนจากรูปนี้ก่อนให้ดูก่อน อ่ะ ถ้าเขียนจากรูปนี้เนาะ ซี ดี อ่า ซี ดี เส้นนี้ใช่ไหม ให้เป็น ซี ดี ได้ไหมอ่ะ ซี ดี ยกกำลังสอง ด้าน C เส้นนี้ ซี ดี ยกกำลังสองเนี่ย อ่ะ อันนี้ยกกำลังสอง มันก็เท่ากับด้านไหนลบกันละ อ่ะ กลับมาดูในรูปตรงนี้ เท่ากับด้านนี้ลบด้านนี้ ด้านตรงข้ามมุมฉาก ลบกับด้านที่อยู่ติดกับมุมฉากใช่ไหม อ่า ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ สิบสาม ยกกำลังสอง ลบกับ สิบสี่ x อ่ะ สิบสี่ ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง ถูกป่ะ ต้องถูกแหละ <laughs> ต้องถูกสินะครับเนาะ อ่า เอาย้ายไม่ได้ ขอขยับนิดนึง ขยับนิดนึง ด้วยความรวดเร็ว โอเค เรารู้ฝั่งนี้แล้ว มันได้มาแล้ว เป็น สิบสาม ยกกำลังสอง ลบ สิบสี่ อ่า ลบด้วย สิบสี่ ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เนาะ ซี ดี ส่วนเส้นตรง ซี ดี ยกกำลังสอง เส้นนี้เนี่ย มันก็เท่ากับด้านตรงข้ามใช่ไหม ก็คือ สิบห้า ยกกำลังสอง ลบกับ x ยกกำลังสอง เนี่ย อ้างอิงจากตรงนี้ อ่า อ้างอิงจากตรงนี้นะครับเนาะ เนี่ย ด้านตรงข้ามลบกับด้านนี้ก็จะได้ด้านที่เป็นส่วนสูงออกมา ใช่ไหมครับเนาะ ใช้พีทาโกรัสของเรา โอเคเนาะ ทีนี้จับมันมาเท่ากัน อย่างที่บอก ซี ดี มันเท่ากันนี่ เรารู้แล้วว่า เอ๊ะ ไอ้ ซี ดี ของเราเนี่ย มันเท่ากันนะครับเนาะ อ่า มันเท่ากัน เพราะมันคือเส้นเดียวกัน มันจะไม่เท่ากันได้ไง ใช่ไหม มันเท่ากัน หมายความว่า หมายความว่า สิบสาม ยกกำลังสอง ขอเขียนข้างล่างได้ไหม เดี๋ยวเขียนไม่จุ หมายความว่า สิบสาม ยกกำลังสอง ลบ สิบสี่ ลบ x ทั้งหมดเนี้ย ยกกำลังสอง มันเท่ากับ สิบห้า ยกกำลังสอง ลบ x ยกกำลังสอง ใช่ไหมครับ ใช่นะ ใช่นะ ทีนี้เราต้องใช้ความรู้เรื่องของไอการแยกตัวประกอบตรงนี้เลยนะครับเนาะ ของพหุนามตรงนี้ เราตรงเห็น เราเห็นตรงนี้ไหม มันเป็นทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเนาะ หน้าลบหลังยกกำลังสองใช่ไหม เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของเราเลยนะครับ กลายเป็นหน้ายกกำลังสองบวกหลังกำลังสองลบ ไม่ใช่ หน้ากำลังสอง อ่า บวกสองหน้าหลัง ลบหลังกำลังสอง ถูกป่ะ เออ เนี่ย เนี่ย สอนเยอะไง ไม่ใช่ พูดเยอะเกิน มันจะมึน อ่ะ สิบสาม ยกกำลังสอง คือหนึ่งหกเก้านี้จำได้เนาะ คิดเลขบ่อยก็จะจำได้ สิบสาม สิบสาม เป็นหนึ่งหกเก้า สิบสี่ สี่ เป็นหนึ่งเก้าหก ใช่ไหม โอเค ทีนี้ข้างในวงเล็บตรงนี้ สิบสี่ ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้นะครับเนาะ เราก็ใช้หน้ากำลังสอง หน้ากำลังสองก็คือ สิบสี่ ยกกำลังสอง เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บวก สองหน้าหลัง สองหน้าหลังก็คือสองคูณหน้าคูณหลัง สองคูณหน้าก็เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด คูณด้วย x ก็เป็น ยี่สิบแปด x นะครับเนาะ เป็น ยี่สิบแปด x เนาะ โอเค เป็น ยี่สิบแปด x ช้าไปไหมหรือว่าเร็วไป แล้วก็ลบหลังกำลังสองหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังลบหลังกำลังสองหลังกำลังสองคือ x ยกกำลังสองใช่ไหมเท่ากับฝั่งนี้สิบห้ายกกำลังสองเป็นสองสอง ห้าใช่ไหมจำได้นะเลขยกกำลังนะ ต้องจำได้แล้วมันจะคิดเลขเร็วเออ ทุกคนคิดได้ใครคิดเร็วก็จะได้คำตอบก่อนได้คะแนนเยอะกว่ามีโอกาสได้เยอะกว่าเพราะว่าคิดเร็วกว่าโอเค ทีนี้ มาดูต่อนะครับอันนี้ก็น่าจะแก้เองได้แล้วมั้งเนี่ยไม่ต้องสอนแล้ว ทำต่อเองเลยไหมกดหยุดได้นะแล้วก็ทำต่อเองนะครับเนาะกด stop แล้วก็ทำต่อเองเลยอ่าพี่ขอคิดต่อเลยนะตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งหกเก้าลบหนึ่งเก้าหกก็จะเป็นติดลบยี่สิบเจ็ดบวกด้วยยี่สิบแปด x ลบด้วย x กำลังสองใช่ไหมแล้วก็ย้ายที่จริงย้ายมาลบเลยก็ได้เนาะนี่เออเขียนละเอียดให้ดูเลยนะครับเนาะอ่ะ ย้ายสองสองห้ามานะครับเนาะเอ๊ะย้ายนี่ไปฝั่งนู้นดีกว่าย้ายยี่สิบเจ็ดจากลบมาเป็นบวกยี่สิบเจ็ดโอเคไหมแล้วก็ x ยกกำลังสองที่เป็นลบเนี่ยติดลบอยู่เนี่ยย้ายไปฝั่งนู้นมันก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหมมันจะย้ายเป็นบวกพอเป็นบวกปุ๊บมันจะไปตัดกับตัวนี้ได้พอดี ถูกไหมมันเป็นลบเหมือนกันนะเออมันเป็นลบฝั่งนี้มันเป็นลบใช่ไหมพอย้ายไปตัวเนี้ยย้ายไปเป็นบวกตัวนี้ลบย้ายมาเป็นบวกก็ตัดกันหมดก็คือเราจำไว้เลยเนาะถ้าเครื่องหมายถ้าฝั่งตรงข้ามของเครื่องหมายเท่ากับเนาะคือซ้ายกับขวาเนี่ยนะครับเนาะมันมีตัวที่เหมือนกันแล้วก็ตัดได้เพราะว่าถ้าเราย้ายไปปุ๊บเครื่องหมายมันตรงข้ามมันก็จะมีค่าเป็นศูนย์เช่นหนึ่งลบหนึ่งก็เป็นศูนย์นะลบหนึ่งบวกหนึ่งก็คือศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมโอเคทีนี้ต่อแล้วกันนะครับเนาะเออเดี๋ยวพูดยาวไปจะเบื่อ เดี๋ยวเบื่อหน้าพี่วีอ่ะโอเคดูต่อทีนี้นะครับลบยี่สิบเจ็ดบวก แปดใช่ไหมเออลบยี่สิบย้ายไปลบยี่สิบย้ายไปย้ายไปแล้วนี่อืม ฝั่งนี้ทำไงดี ไม่มี x อยู่ไหมอ่ะยี่สิบแปดนี้มี x อยู่ใช่ไหมยี่สิบแปดนี้มี x อยู่ก็ว่าเอ๊ะทำไม ทำไมอะไรขาดไปนะครับยี่สิบแปดนี้มันมี x อยู่ทุกคนอ่ะยี่สิบแปดนี้มี x อยู่ เฮ้ยเนี่ย พี่จะเขียนผิดบ่อยนะ คือก็ทักท้วงกันได้นะ <laughs> โอเค เอ่อยี่สิบแปด x ใช่ไหมโอเคนะครับเนาะคิดเลขได้คำตอบ x ออกมาเลยโอเคไหมสองสองห้าบวกกับยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นสองห้าสอง สองห้าสองย้ายยี่สิบแปดมาหารแล้วเนาะย้ายยี่สิบแปดมาหารได้ x ออกมาเท่ากับ เก้านะครับแล้วยี่สิบแปด เก้าใช่ไหมเก้าสองสิบ เก้าแปดโอเคถูกแล้วเนาะเก้าอ่าเก้าเช็คได้นะถ้าผิดก็ บอกกันได้ <laughs> ทักท้วงส่งเสียงดังๆเลยอ่ะโอเคดูต่อเลยนะได้ x ออกมาแล้ว x คือเก้าเอ๊ะพอ x คือเก้าแล้วมันดูตรงไหนต่ออ่ะมันดูอะไรได้ x คือเก้าก็คือตรงนี้เก้าเมตร ถูกป่ะตรงนี้เก้าเมตรแสดงว่าฝั่งนี้เราก็หาได้แล้วฝั่งนี้โอเคไหมก็จะเป็นสิบสี่ลบเก้า สิบสี่ลบเก้าเหลือห้าเอ้ยไม่ใช่สิบสี่ลบเก้าเหลือเท่าไหร่ สิบสี่ลบเก้าก็เหลือห้า ถูกแล้วไหม ถูกแล้วเนี่ยเออแก้นิดนึงเดี๋ยวก็ตกใจแล้วก็เอ๊ะ เชื่อนะครับ เดี๋ยวจะตกใจกันหมดอ่ะโอเค เราต้องมีสตินะในการเรียนโอเคไหมทดสอบสติไปด้วย ชอบแกล้งอ่ะเดี๋ยวโอเคโอเค เดี๋ยวน้องแบบงอน โอเค ดูต่อเลยนะ x รู้รู้แล้วว่าตรงนี้คือห้าเมตรใช่ไหม อ่าห้าเมตร เอ๊ะแล้วเขาต้องการอะไรอ่ะห้าเมตรจะไม่ต้องหาไหม ก็ต้องการทราบด้าน CD ใช่ไหมครับอ่าต้องการทราบด้าน CD เราใช้พีทาโกรัสต่อเลยก็ได้พีทาโกรัสต่อเลยก็ได้นะครับเนาะคือห้าตรงนี้จำเป็นต้องรู้ไหมก็ไม่จำเป็นในแค่บอกนะครับ ให้รู้ว่าเออมันคือห้าคือถ้าเราอยากใช้พีทาโกรัสต่อในการหา เรารู้ด้านนี้ใช่ไหมสิบสามด้านนี้เก้าเราก็หาด้านนี้ได้ใช้พีทาโกรัสหรือตรงนี้เรารู้แล้วมันคือเก้าเราก็ใช้รูปนี้ก็ได้เนาะเก้า สิบห้าแล้วก็หาตรงนี้ก็ได้นะครับห้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาก็ได้ ถ้าเราอยากใช้สามเหลี่ยมรูปนี้ในการหาความสูงใช่ไหมแต่ถ้าเราเอ๊ะอยากใช้รูปนี้ก็ชอบรูปนี้ก็ต้องรู้ว่าตรงนี้คือห้าเมตรโอเคทำต่อเลยนะครับพี่ขอใช้เป็นรูปฝั่งนี้แล้วกันนะครับเนาะอ่าเนื่องจาก ไม่มีอะไรไม่มีผลอะไรอยากใช้เฉยๆ <laughs> โอเค ก็คือ มาดูต่อเลยนะครับเนาะอีกขั้นตอนหนึ่ง จะเสร็จละ ใช้สามเหลี่ยมรูปนี้นะโอเคมีสตินะสติสติอ่าเอ๊ะใช้ยังไงก็พีทาโกรัสไงนะครับเนาะ ก็ด้านตรงข้ามก็คือ c ใช่ไหมก็เป็น c กำลังสองก็สิบห้ากำลังสองบวก a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับก็บวกด้านนี้กำลังสองแล้วก็บวกเก้ายกกำลังสองนะครับผมโอเคนะดังนั้นความสูงเราจะหาความสูงละ ความสูงของ CD ของเรานะครับเนาะก็จะเท่ากับ สิบห้ายกกำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเนาะ เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง a กำลังสองเราให้เป็น เอ่อด้าน CD แล้วกันเนาะ อืมโอเค ด้าน CD ไม่มีตัวอักษรอื่นไหมที่ย่อตรงนี้เออใช้เป็น CD แล้วกันนะใช้ CD ไปเลยโอเค CD ที่จริงใช้เป็น B อ่ะไม่ต้องเดี๋ยวงงใช้ CD ไปเลย อ่ะมาดูต่อดูต่อ เท่ากับ CD ยกกำลังสองบวก เก้ายกกำลังสองถูกไหม ต้องถูกสินะครับเออ <laughs> CD ยกกำลังสองเก้ากำลังสองคือเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะครับเนาะเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดย้ายแปดสิบเอ็ดอ่ะย้ายไปฝั่งนู้นดีกว่าอันนี้ย้ายสลับข้างกันเลยเนาะก็คือสลับข้างเฉยๆเนาะ ก็คือเป็นการย้ายแปดสิบเอ็ดมาลบกับสองสองห้านั่นแหละนะครับเนาะแค่เขียนสลับฝั่งให้ CD อยู่ฝั่งนี้เฉยๆเนี่ยเราย้ายตัวนี้มาลบกับฝั่งนี้นะครับเนาะเนี่ยก็คือมาลบตรงนี้โอเคทีนี้ลบกันก็จะได้เท่ากับ เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เลขคุ้นๆไหมอะไรคูณกันได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถ้าไม่คุ้นเนี่ยโดนตี <laughs> ล้อเล่นอ่ะดังนั้น C เดียวนะครับเนาะอ่าก็ได้เท่ากับสิบสองเออ CD ก็คือยาวสิบสองเมตรนั่นเองตอนนี้มันเป็นเมตรใช่ไหมโอเคใช่ใช่ อ่าได้คำตอบแล้วข้อนี้ตอบสิบสองเมตรนะครับเนาะอ่าตอบตรงนี้เลยนะอ่าตอบไปเลยดีกว่า เห็นไหม เสร็จแล้วอ่านี่คือทั้งหมดของข้อนี้นะครับ ผมมาให้เห็นโจทย์ด้วย โอเค จะมองเห็นหรือเปล่า โอเคนะ มีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปข้อนี้จบแค่นี้แหละนะครับ บ๊ายบาย